คุณแม่ตั้งครรภ์เป็นหวัดรับประทานยาอะไรได้บ้าง มีคุณแม่ถามเข้ามานะคะ ที่จริงแล้วการรับประทานยาในคนท้องเนี่ยควรที่จะอยู่ในคำสั่งหรือคำแนะนำของคุณหมอหรือว่าเภสัชกร เราไม่ควรที่จะซื้อยามารับประทานเอง เพราะยาบางตัวนะคะมีผลต่อทารกในครรภ์แต่ถ้าณตอนนั้นคุณแม่มีอาการมีไอมีไข้หรือว่ามีน้ำมูกเนี่ยเราก็เลือกทานยาบางตัวก่อนก็ได้ เช่นยาพาราเซตามอลเนี่ยคุณแม่ตั้งครรภ์ทานได้นะคะ ไม่มีผลต่อทารกในครรภ์แต่ไม่ต้องทานเป็นประจำบ่อยๆทุกๆวันนะคะ หรือว่ายาแก้ไอถ้ามีไอร่วมด้วย ยาแก้ไอเนี่ยก็ทานได้บางตัวนะคะ ถ้าเป็นยาแก้ไอพวกตระกูลเป็นกลุ่มน้ำน้ำดำอะไรเงี้ยก็ไม่อยากแนะนำในคนท้องนะ เพราะว่าอาจจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือว่ายาลดน้ำมูกยาลดน้ำมูกบางตัวนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์คุณหมอก็ไม่แนะนำให้ทาน ก็จะมียาลดน้ำมูกบางตัวที่คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยสามารถทานได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณแม่มีการเจ็บป่วยไม่สบายต่างๆสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ หรือคุณแม่ให้นมลูกก็แล้วแต่ควรที่จะไปพบคุณหมอดีที่สุด ยาตัวไหนทานได้ ยาตัวไหนทานไม่ได้ ที่มีผลต่อทารกในครรภ์ที่มีผลต่อน้ำนมของคุณแม่ อาจจะส่งผลนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรที่จะพบคุณหมอดีกว่า แต่ถ้าณตอนนั้นฉุกเฉินพาราเซตามอลกินได้